สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่องค์การบริหารส่วนตำบลเขาตูมค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมอะไรกันคะพี่ต้า
กิจกรรมในวันนี้นะคะ เราเรียกว่ากิจกรรมจิบน้ำชายามเช้าของ
พราน22
ค่ะยังไงก็เดี๋ยวเราเชิญไปรับชมบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่าป้าน้ำผึ้ง
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
พี่กีตาร์คะบริเวณตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่เราจัดกิจกรรมกันในวันนี้
ใช่เลยพึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ
ไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่
จุดลงทะเบียน
จุดลงทะเบียน
จุดลงทะเบียนก่อนเข้างาน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกพี่ๆวันนี้หน่อยว่า เช้านี้ไม่ทราบว่าพี่เปิ้ล มีความรู้สึกยังไงบ้างคะเช้านี้ <laughs> สดใสไหม สดใส สดใสมากค่ะวันนี้ ไม่ทราบว่าวันนี้ค่ะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมาเยอะกันไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะไม่มากเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็คือจุดแรกนะคะ ก่อนที่จะเข้างานก็ต้องทำการลงทะเบียนก่อนทุกครั้งนะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้รับชมบรรยากาศด้านหน้าไปแล้วเนาะวันนี้เรามาดูหน่อยกันดีกว่าว่า วันนี้มีเมนูอาหารอะไรรับประทานกันบ้างคะ
ครับผม
อย่างแรกเลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อนะครับสำหรับวันนี้นะครับเมนูอาหารเราก็มีหลากหลายครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นเราจะแนะนำอาหารเมนของเราก่อนอาหารหลักวันนี้ก็คือข้าวยำนะครับหรือที่เขาเรียกว่านาซิกาบูนะครับ
นาซิกาบู
แล้วก็พร้อมกับผักสดครับ
ค่ะ
พร้อมกับไข่ต้มครับ
ค่ะ
การรับประทานก็รับประทานพร้อมกับไข่ต้มจะอร่อยมากครับ
ต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะครับ ก็เป็นขนม นาซิแมก็นะครับหรือว่าขนม
แม่ก็
นาซิปูโลปูโลแมก็
ปุโละแม่ก็
ค่ะ
ครับปูโลแปลว่าข้าวเหนียวแมก็แปลว่าแดงก็คือข้าวเหนียวแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งใส่กับ กุ้งนะครับโรยด้วยหน้ากุ้งนะครับ
ข้างหน้านี่คือกุ้งใช่ไหมคะ
ใช่ครับสีแดงคือสีที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
ครับผมไม่ใช่สีผสมอาหารต่อไปก็จะเป็น
อืม
โรตีครับโรตีก็จะเป็นโรตีที่เราทานกันอยู่ ทั่วไปนะครับมีขายทั่วไปต่อไปก็เป็น
ค่ะ
ปลาท่องโก
ค่ะ
ปลาท่องโกก็คือปลาท่องโกธรรมดาของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผมเมนูต่อไปก็จะเป็นขนมบออีครับขนมบออี
บออีคืออันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่บออีขนมบออีก็คือเหมือนขนมไข่หงส์ของเรานะครับตามบ้านเราต่อไปก็จะเป็นเครื่องดื่มครับผม
ค่ะ แล้วเครื่องดื่มวันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
เครื่องดื่มวันนี้นะครับเราก็ แต่อนะครับเมนูแต่อ มีชาร้อนแล้วก็ชาเขียวนะครับ
อืม
แล้วก็กาแฟครับ
ก็คือ ค่ะก็คือมี ชาร้อนกาแฟ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าเมนูเครื่องดื่มและอาหารมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวต่อไปเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ก็วันนี้การกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ค่ะงานจิบน้ำชายามเช้าไม่ทราบว่ามีความรู้สึกต่อกิจกรรมวันนี้ยังไงบ้างคะ
ครับก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำตัวก่อน ผมนายยามารุดีกาซาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2เขาตูมยะรังปัตตานี
ค่ะ
ก็ลึกๆแล้วมีความเขาเรียกยังไงเดียตื้นตันใจที่ว่า ได้เห็นหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรที่มาในวันนี้ก็คือมีร่วมตัวแทนอิหมัมมีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านท้องที่ท้องถิ่นและก็หน่วยงานของทหารหลายๆหน่วยงานแล้วก็จาก ฐานพรานและก็จุดอิทธิยุทธก็มาหลายๆหน่วยงานก็สามารถ เขาเรียกยังไงเนี่ย ทุกคนเนี่ยจะบูรณาการร่วมกันเพราะว่าเรามีดีใจที่ว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นเราดีใจหวังว่าต่อไปอาจจะต้อง มีอย่าหยุดก็แล้วกันเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ค่อนข้างจะได้ผล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ก็ตรงนี้ก็เป็นท่านที่สองนะคะที่เราขอทำการสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยว่าในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ทั้งสองท่านมีความรู้สึกยังไงต่อกิจกรรมในวันนี้บ้างคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างความสัมพันธ์นะคะในชุมชนได้ คือจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่แต่ละหน่วยงานนะคะได้มาพบปะพูดคุยนะคะ แล้วก็มีการอัปเดตงานต่างๆนะคะของแต่ละฝ่ายงานนะคะ ให้หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ได้รู้แล้วก็ผู้นำชุมชนนะคะที่ได้มีพบปะก็คือโอกาสดีๆแบบนี้ก็คือไม่ได้มีตลอดนะคะกับ ตำบลนะคะ ก็คือจะมีอยู่นานนานๆครั้งนอกจากเวทีอื่นนั้นจะเป็นในเรื่องของการประชุมมากกว่า ก็เลยแบบไม่ได้รู้สึก กันเองอะไรแบบนี้เพราะว่ามันจะมีวาระเข้ามานะคะ แต่วันนี้ก็รู้สึกว่าการได้พูดคุยมีโอกาสได้พูดคุยกับระยะเวลาก็ดีอะค่ะที่จัดนั้นก็คือรู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ แล้วก็อยากจะให้มีการเวียนแบบนี้นะคะ ตลอดตลอดนะคะในทุกๆไตรมาสหรือว่าทุกๆปีค่ะ
แล้วสำหรับอาหารในวันนี้ถือว่าถูกปากไหมคะ
ค่ะสำหรับอาหารในวันนี้ก็ถูกปากมากค่ะข้าวยำหมดเลยนะคะ แล้วก็ค่ะ แล้วก็มีชาไทยอร่อยมากเลยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ